สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้แพรวามาหามะเม่านะคะ ภาษากลางเขาเอิ้นมะเม่า ภาษาอีสานเอิ้นหมากเม่าค่ะ มาท่งนาแพรวาเด้อค่ะ นี่ ด้านหลังคือท่งนาของแพรวา เป็นจั่งใดค่ะ ข้าวงามอยู่บ่ค่ะ มากับแม่สองคนนะคะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งต้นหมากเม่า พุ้นค่ะ ต้นหมากเม่า แม่กำลังสิไปตอยละค่ะ ถือไม้สาวไปแล้วค่ะ หมากเม่าก็เริ่มแดงละค่ะ เริ่มใกล้สิเป็นสีม่วงละค่ะ หมากเม่าน้อยเนาะค่ะ หมากเม่าอันพันธุ์นี่เป็นพันธุ์ดั้งเดิมค่ะ มักเกิดบริเวณท่งนานี่แหละค่ะ หน่วยน้อยๆ รสชาติในมันสิฝาด เนื้อมันสิส้มเด้อค่ะเนี่ย
เรื่องเด้อค่ะ ตอยมาแล้วจ้า มาเบิ่งนำกันเด้อค่ะ ดกบ่ค่ะ
อ่ะ ค้างไว้
โอ้ย อัดปานใดก็บ่อยู่ น้ำแจนี่พี่น้องเอ้ย
นิ่งๆ ได้แล้วค่ะ หมากเม่า มาหามาเบิ่งไกลๆ
เด้อ
นี่หมากเม่า นี่ค่ะ เต็มต้นเลยเด้อค่ะนี่ โอ้ ย้อนแสง
มาเด้อค่ะ ปุ่น เอามา มาเด้อ มากินนำกันเด้อ พี่เป้าขี้ดินใส่แล้วมาใส่
ได้แล้ว
โอ้ย มันแท้นี่ละวะ
แม่นค่ะ แม่นหมากเม่า ล่ะ สิหล่นลงมา เฮาเก็บเอาเด้อบัดนี้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตุ้ม กินบักเม่ามีประโยชน์เด้อค่ะ บำรุงสายตา มีกรดอะมิโนจำเป็นต่อร่างกาย มีแอนโทไซยานิน ฟีโนลิก ต้านอักเสบเนาะค่ะ ชะลอความเสื่อมของเซลล์เนาะค่ะ มีวิตามิน B1 โภชนาการสูงค่ะ สนับสนุนให้กินหลายๆ นะคะ แซ่บพร้อมค่ะ ตำใส่น้ำตาล ใส่ปลาแดก ใส่น้ำปลา ผงชูรส โอ้ย มันแซ่บ ค่ะ อยากให้พี่น้องได้เห็นได้ลองกันค่ะ หมากเม่าพันธุ์เล็ก นี่เฮามาเบิ่งกัน พวงใหญ่ส่ำใด นี่ค่ะ มาซิมลองเบิ่งเนาะ อ่ะ ตุดโดน ส้มค่ะ ในมันน้อย มันก็ฝาดค่ะ กลืนได้เลยอะ ขับออกได้ทางลำไส้นะคะ ในมันน้อย ส้มๆ ต้องตำส้มจั่งสิกินได้ กินเปล่าๆ มันก็ส้มสิล่ะ